ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการ override นะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นนะครับจากคลาสแม่นะครับ ก็คือคลาสที่ชื่อว่า animal นะครับ คลาส animal นะครับ ก็จะมี method อยู่1 method นะครับ ก็คือ public นะครับ void eat นะครับ สัตว์ต่างๆนะครับ สามารถที่จะกินได้นะครับคือหมายถึงว่ากินอาหารของมันนะครับ ก็ผมก็จะเขียนโค้ดว่าเนี่ยครับ system.out นะครับ .println นะครับ แล้วก็มัมมัมนะครับ อันนี้คือเวลาที่มีคนเรียก method eat นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่ามัมมัมออกไปนะครับ ครับถัดไปนะครับ เราก็จะมีคลาสลูกนะครับ บอกว่าหมานะครับ สุนัขเป็นสัตว์นะครับ ก็บอกว่า dog นะครับ extend นะครับ dog extend animal นะครับ สุนัขเป็นสัตว์นะครับ เพราะสุนัขก็จะสามารถเรียกใช้ method eat ได้นะครับ เนื่องจากว่าสืบทอดมาจาก animal แล้วนะครับ แต่คราวนี้สุนัขเนี่ย extend จาก animal คือสามารถที่จะเพิ่ม method เข้าไปได้นะครับ ผมก็จะเขียน method เข้าไปอีกหนึ่ง method นะครับ เพิ่มเข้าไป จริงๆก็เพิ่มได้หลาย method นะ แต่ว่าตัวอย่างก็สั้นๆนะ ก็เขียนแค่ method เดียวนะครับ เป็น public void นะครับ bark นะครับ ก็พิมพ์ว่านะครับ woof woof แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นหมาฝรั่งนะครับ เห่าดัง woof woof นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลาสของ dog นะครับ ถัดไปนะครับ อีกคลาสหนึ่งนะครับ ผมเขียนแต่ละคลาสนี่คือแยกเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ คลาส animal เนี่ยก็อยู่เก็บไว้ในไฟล์ชื่อว่า animal.java นะครับ ปกติแล้วจริงๆตรงนี้ต้องมีคำว่า public ข้างหน้านะ public class animal นะครับ และอีกด้านนึงครับ class dog นะครับ ก็ public class dog นะครับ extend animal อันนี้ก็อยู่ในอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า dog.java นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็สร้างอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า cat นะครับ cat ก็แมวนะครับ แมวก็เป็นสัตว์นะครับ ผมก็เขียนว่าแมวเนี่ย extend มาจาก animal นะครับ อันนี้แมวนะครับ จะมีวิธีการกินที่มันแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นแมวที่แสนรู้นะครับ ก็ จะกินนะครับ เนี่ยนะครับ public นะครับ void นะครับ eat นะครับ แมวตัวนี้เป็นแมวแสนรู้นะครับ ก็ จะกินนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ พิมพ์ว่า ใช้ช้อนแล้วกันนะครับ ใช้ช้อนนะครับ หม่ำนะครับ ก็คือใช้เครื่องมือและได้แล้วนะตัวนี้นะครับ ก็ข้อสังเกตก็คือว่า วิธีการกินนะของแมวนะครับกับของ Animal เนี่ยจะต่างกันนะครับ ของ Animal ก็คือก็กินหม่ำๆไปเลยไม่รู้ว่าหม่ำยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าแมวก็บอกว่าใช้ช้อนหม่ำนะครับ ก็สังเกตว่าชื่อ method นะครับ ก็จะเหมือนกับของ Animal เลยตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ method ที่มีชื่อนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวที่อยู่ในคลาสแม่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเรียก method ตัวนี้ว่าเป็น method ที่ override นะครับ คือเหมือนกับเขียนทับ สิ่งที่มีอยู่แล้วในคลาสแม่ก็คือว่า เราไม่ใช้คำสั่ง eat ของคลาสแม่นะครับ เราใช้ของเราเองนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการ override นะครับ ผมก็เขียนไปตรงนี้ครับ ว่า เขียน จริงๆผมต้องเว้นที่นิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ลืมเว้นนะครับ ก็เขียนว่า override นะครับ เขียนว่า @override นะครับ เขียนแทรกไปนะครับ ระหว่าง 2บรรทัดนี้นะครับ เขียนว่า @override นะครับ override นะครับ override ก็คือเขียน method นี้ทับของเดิมนะครับ ไม่ใช้ของแม่ละใช้ของตัวเองนะครับ การที่เราเขียนว่า @override ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นเรียกว่าเป็น annotation นะครับ เป็นเหมือนกับหมายเหตุ กำกับไว้นะครับว่า อันนี้หมายถึงอะไร method นี้หมายถึงอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่เขียนก็ได้นะครับคำว่า @override ไม่เขียนก็ได้ แต่ว่าถ้าเขียนแล้วเนี่ยก็มีข้อดีนะครับ ข้อดีคือว่าสมมุติว่าเราเนี่ยตั้งใจจะ override eat ก็จริงนะ แต่ว่าเราเผอิญพิมพ์ผิดนะครับ เราเผลอไปพิมพ์ตัว e ตัวใหญ่ นะครับ ซึ่งงานนี้ไม่ได้ override นะครับ เป็นการสร้าง method ใหม่เหมือนกับเป็นการ extend คือเขียนเพิ่มเข้าไปจากของเดิม เช่นบอกว่าเหมือนกับเขียน bar เข้าไปเนี่ยนะครับ เพราะว่าภาษา Java เนี่ยตัวอักษรใหญ่เล็กถือว่าต่างกันนะครับ มันก็ ถ้าเกิดว่าเราใส่คำว่า override เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วเราสะกดชื่อไม่เหมือนกับของแม่นะในคลาสแม่ตัวนี้นะครับ compiler บอกว่า compile ไม่ผ่าน เพราะว่าไม่มีคำว่า e ตัว e ใหญ่ในคลาสแม่นะครับ ก็เหมือนกับว่าการเขียนตรงนี้มันช่วยตรวจสอบเราได้ว่าเราที่เราพิมพ์ไปตรงนี้ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ควรจะเขียนไว้เสมอนะครับว่า @override ถ้าเราต้องการจะ override มันนะครับ ถึงแม้ Java จะไม่บังคับก็ตามนะ เราควรจะเขียนไว้นะครับ เพราะว่าจะตรวจสอบว่าการสะกดตรงนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ มันก็เขียนอย่างนี้นะครับ เขียนว่า eat e เล็กนะครับถึงจะ compile ผ่านนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คือเรามีคลาสแม่เอ้ยคลาสสัตว์นะครับ สัตว์ก็สามารถกินได้นะครับ ส่วนคลาสหมาก็เป็นลูกคลาสลูกของคลาสสัตว์นะครับ แล้วก็เห่าได้นะครับ เห่าก็ดังอะไรนะ ดัง woof woof นะครับนะ แล้วก็ส่วนแมวก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะ แมว extend จาก animal แล้วก็ มี method eat ของมันเองนะครับ ที่ไม่ใช้ของคลาสแม่นะครับ คราวนี้มาดูการ ใช้งานนะครับ ผมก็เขียนโค้ดเข้าไปนะครับ บอกว่า มีคลาสคลาสหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า test นะครับคลาสนี้ก็มีนะครับ method main นะครับ public static void main นะครับ ในนี้ผมก็ประกาศ reference มาอันหนึ่งนะที่ชื่อว่า animal นะครับ a นะครับ เสร็จแล้วนะครับแต่ถามว่าตอนนี้มี object เกิดขึ้นหรือยังบอกยังเพราะมีแค่ reference ตัวหนึ่งนะครับ1 remote นะครับเพราะอันนี้ก็จะมีแค่ remote อันเดียวนะครับ reference หนึ่งอัน ชื่อว่า a นะครับ รีโมทนี้นะถ้าเราจินตนาการเข้าไปนะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งถูกไหมปุ่มนี้นะครับ เขียนว่า eat นะกดปุ๊บ object ที่มันชี้ไปเนี่ยนะ a ชี้ไปก็จะกินทันทีนะครับ ผมเขียนต่อนะครับว่า a นะครับเท่ากับ new animal ก็คือให้สร้าง object ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เกิดเป็น object ใหม่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ เป็น object ชนิด animal นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็สั่งว่า a.eat นะครับ ก็เหมือนกับการกดปุ่มตรงนี้ว่าให้มัน สิ่งที่ object สิ่งที่อะไรฮะรีโมทตัวนี้ชี้ไปหาเนี่ย นะครับ ก็จะกินนะครับ จริงๆผมควรจะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ผมควรจะเปลี่ยนสีตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ คือให้ตรงกันกับ การเรียกใช้นะครับ ครับต่อมานะครับผมก็ สั่งให้ new ใหม่ครับบอกว่า a เนี่ยนะครับเท่ากับ new dog นะครับ อันนี้ก็แปลว่ามีการสร้าง object ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ จริงๆผมไม่เป็นไรฮะก็ new เป็น dog ไปนะครับอันนี้นะครับอยากจะ new เป็น cat ก่อนนะแต่ไม่เป็นไรนะเราก็ new dog ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสุนัขนะครับ โอเคนะครับแล้วก็คราวนี้ a เท่ากับ new dog new dog คือสร้างหมาตัวใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้ a เนี่ยอ้างถึงหมาตัวนี้นะครับมันก็จะตัดการอ้างถึงตัวเก่าทิ้งไปแล้วก็ อ้างถึงหมาตัวนี้แทนนะครับ ต่อมาครับสั่งว่า a.eat นะครับ โอเคนะครับ คำสั่ง eat นะครับสองอันนี้นะครับอันที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ กับอันที่เป็น สีชมพูตัวนี้นะครับ คำสั่งนี้นะครับสองอันนี้นะครับ มันจะวิ่งเข้าไป ทำงานที่ method นี้ครับทั้งคู่เลยนะครับไปทำงานที่ method eat นะที่ประกาศไว้ใน animal นะครับ คือเนื่องจากว่า dog มันไม่มีคำสั่ง eat ของตัวเองนะครับก็เลยต้องไปเรียกของคลาสแม่ขึ้นมาทำงาน นะครับ ต่อมานะครับผมก็เขียนว่า a นะครับ เท่ากับ new cat นะครับ อันนี้คือก็เป็นการสร้าง object ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเป็น object ของแมวนะครับ ผมก็ สร้าง object ใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ ตัวนี้นะครับ a เนี่ยก็จะไปอ้างถึงแมวตัวนี้นะครับไม่อ้างถึง หมาแล้วอ้างถึงแมวแล้วนะตัวนี้นะครับ ก็เขียนโค้ดต่อนะว่า a.eat นะครับ คราวนี้นะครับ เนื่องจากว่าแมวเนี่ยมีการ override method ชื่อว่า eat นะครับ เราก็จะไปเรียก eat จากตัวนี้ขึ้นมาทำงาน นะครับ สังเกตนะครับว่าที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะครับ จะเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าผลการทำงานต่างกันนะครับ eat 2ครั้งแรกเนี่ยนะครับไปเรียก eat ของตัวนี้ animal นะครับก็จะพิมพ์ว่ามัมมัมออกไป นะครับ ส่วน eat ครั้งสุดท้ายนะครับมันจะไปเรียก eat ที่เขียนไว้ใน cat นะครับ ถามว่าทำไมรู้ได้ไงว่าต้องไปเรียก eat ของ cat นะครับรู้เพราะว่าอะไรเพราะว่า a ตัวนี้นะครับอ้างถึงแมวอย่างในรูปนี้นะครับเห็นว่า ขั้นตอนที่เป็นสีส้มเนี่ยนะครับ Reference A นะครับ อ้างถึง object ที่เป็นแมวแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการ eat แบบแมวนะครับ ถ้าเกิดว่า A นะครับ อ้างถึงหมานะครับ มันก็จะ eat แบบหมา แต่เผอิญหมาไม่ได้เขียนโค้ดไว้ ก็เลยไป eat แบบ animal แทน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใน class cat มีการประกาศ eat ปุ๊บ มันก็จะไป call eat ตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นของคลาสแมวนะครับ อันนี้ก็จะปิดนะครับ ปิดการทำงานแค่นี้ครับ จบแค่ตรงคำสั่ง eat ของคลาสแมวนะครับ ก็สังเกตนะครับ คือตรงนี้ครับ ก็คือว่าคำสั่งทั้ง 3 ตรงนี้นะครับ เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เขียนเหมือนกัน แต่ว่าทำงานแตกต่างกันนะครับ กลไกตรงนี้นะครับ เรียกว่า polymorphism นะครับ เดี๋ยวผมเขียนที่ไม่พอจริงๆต้องเขียนต่อกันนะ polymorph แล้วก็ phism นะครับ ก็คือเขียนเหมือนกันนะฮะ แต่อาจจะทำงานคนละอย่างกันนะครับ ขึ้นกับว่าวัตถุเนี่ยที่ชี้ไปหานะ ที่ A ชี้ไปหานะครับ มันเป็นตัวอะไรนะ เป็นอยู่ในคลาสอะไรนะครับ ถ้าเป็นอ้างถึงอะไรครับ animal ก็ eat แบบ animal นะครับ อ้างถึงหมาก็ eat แบบหมานะครับ อ้างถึงแมวก็ eat แบบแมวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ